ฉันเคยไป Mary King's Close ในเอดินบะระ ที่ที่ครั้งหนึ่งเคยถูกปิดตายช่วงกาฬโรค มันน่าขนลุกกว่าที่คิดไว้มาก ตอนที่เดินลงไป ฉันรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองอยู่ตลอดเวลา ไกด์เล่าว่า ศพถูกฝังอย่างเร่งรีบ บ้านถูกผนึก พร้อมคนเป็น คิดดูสิ มันทรมานแค่ไหน ในห้องห้องหนึ่ง ฉันได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาเหมือนเด็ก ฉันถามไกด์ว่า นั่นเสียงอะไรคะ เขาตอบว่า ผู้เยี่ยมชมหลายคนได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงชื่อแอนนี่ ทันใดนั้น ฉันรู้สึกถึงลมเย็นยะเยือกพัดผ่านตัว ทั้งๆที่ห้องนั้นปิดสนิท กลิ่นยาฆ่าเชื้อโบราณคล้ายฟอร์มาลีนลอยมาแตะจมูก มันทำให้ฉันขนลุกไปทั้งตัว ผู้คนมากมายสัมผัสได้ถึงสิ่งเหนือธรรมชาติที่นี่ บางคนบอกว่าเห็นเงาตะคุ่มๆ บางคนบอกว่ารู้สึกเหมือนถูกสัมผัส Mary King's Close ไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยว แต่มันคือประตูที่เปิดไปสู่ความเจ็บปวด ความสิ้นหวัง และวิญญาณที่ยังคงวนเวียนอยู่ที่นั่น ตลอดไป